สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องของนาที Channel อยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปใหม่นะครับผม จากเดิมนะครับทำลงไปแล้ว ระบบ YouTube ได้ตรวจสอบ และแบบยังไงล่ะ ไปปิดแบบจำกัดอายุแล้วก็มันก็เหมือนคลิปอื่นทั่วไปที่ทำนะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันก็เหมือนคล้ายๆแบบแนวเดียวกันอะ แต่พอทำคลิปนี้ปุ๊บอยู่ดีๆ ก็ตอนแรกได้นะ ตอนแรกแบบก็ทำปกติให้คนดูปกติ อีกสักพักมาตรวจสอบให้เราแบบจำกัดอายุซะงั้นเลย แล้วก็ปิดแบบรายได้ก็เลยตัดสินใจลบทิ้งไปเลย เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำแบบ ลองทำแบบอื่นดูออกแบบแนวอื่นดู ว่าจะเผยแพร่ได้หรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอปนี้มาเหมือนเดิมนะ แอปนี้นะ ที่เป็นรูปจรวดเนี่ย ก็ดูชื่อใต้แอปพลิเคชันมันเอาแล้วกันเนาะ ใน Play Store นะครับ มีใน Play Store หลังจากที่ใครดาวน์โหลดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูโค้ดกันเลย อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะคะผม ก็เลือกดูเอานะ เลือกแล้วก็เอาไปใส่เอา เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักวิธีใส่แล้วแหละมั้งเนาะ ก็เป็นตัวแรกก็ Proxy อ่ะ ตัวสีแดงเนาะ ก็จะเป็นแถบแดงอ่ะ ก็จะเป็นตัวที่หนึ่ง แล้วแต่ใครจะเลือกใส่ แถบสีน้ำเงินก็จะเป็นตัวที่สอง เล่นได้ทั้งสองตัวนะคะผม ไม่มีปัญหาอะไรเลย เล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็แรงความเร็วความแรงก็เหมือนกันเลย แล้วก็มันจะขึ้นอยู่กับที่อยู่ของเพื่อนๆนะคะว่ามีคลื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็จะเร็วแรงตามพื้นที่ครับผม อันนี้ก็จะบอกทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการนำเข้าเนี่ย ก็ไปดูคลิปหนึ่งนะ คลิปที่ลงไปล่าสุด เกี่ยวกับคล้ายๆกันเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดชื่อให้ดู อ่ะถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปนี้แล้วกันเนาะ เห็นไหมที่มันวงสีแดงไว้เนี่ย ก็ลองไปดูคลิปนี้เอา เพราะว่าสอนดึงเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้เพื่อนๆไปลองย้อนดูเอานะคะผม เพราะว่าแบบทุกวันนี้รู้สึกทำคลิปออกมาเนี่ย ก็มันรู้สึกทำยากนะ คลิปบางคลิปแบบไม่น่าจะมีอะไรก็แบบทำให้เราแบบเผยแพร่ออกไปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ